ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ เช้าวันที่ 26 ของวันหยุดวันอาทิตย์ครับ เงียบกริบครับ ไซต์งานมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นวันฮอลิเดย์ครับ เมื่อวานนี้ วันฮอลิเดย์หรือว่าวันหยุดบ้านเฮาหั่นล่ะ เงียบหลายครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ฮ้อนครับมื้อนี้ แดดจัดจ้านขนาดครับ จนแสบตา ไผน้อมานอนอยู่รถน้อ หรือว่ามันบ่ได้ดับรถแต่มื้อพุ้น บ่นะ เอ้า มีคนอยู่ตั๊วนี่ สงสัยแขกครับ แขกมาเอารถไปเฮ็ดงาน ก็เมื่อวานนี้วันหยุดครับ <coughs> วันหยุด วันที่ 25 คือวันคริสต์มาสเนาะครับเนาะ สู่ผู้สู่คนก็อาจจะฮู้นะครับ ว่ามื้อนี้สายดันบ่มาครับ สายดันสงสัยเมาค้างครับ เพราะว่าหนักโพดเมื่อวานนี้สายดัน บ่ว่าแล้วครับ คันผู้ใดได้กินเข้าไปมันก็อยู่บ่ได้แล้วครับ บ่เอาให้สุดเทียด แต่ว่าหนุ่มอุดรบ่กินครับ หนุ่มอุดรบ่กินเหล้า สูบแต่ยาครับ ยาเส้นนี่สูบอยู่ สูบแต่ยาเส้นล่ะผม สิ่งเสพติดบ่เอาครับ เหล้าบ่เอาครับผม ผ่านมาแล้วครับจุดนั้น คือว่ามีแต่ข้อเสียครับ บ่มีข้อดี ยกเว้นครับ อันใดพอเว้นได้ก็เว้นครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ <coughs> มาอัดคลิปเว้าจากับพี่กับน้อง กับพ่อลุงแม่ป้าสู่ผู้สู่คนครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ได้ลงคลิปให้เบิ่งแล้ว ถ้าผมสิไลฟ์สดให้เบิ่ง มันก็บ่แม่น ย้านเขาว่าให้นะครับ เมื่อวานนี้ที่ผมเข้าไปที่สถานที่คนไทยทุกคนต้องไปครับ คือโกลเด้นไมล์ครับ ถ้าไผเคยมา เคยไปเคยมาประเทศนี้อาจสิรู้ครับ เป็นจั่งใด ต่างจาก 10 ปี 20 ปีคืนหลังบ่ครับ ต่างบ่ เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ แต่ผม 2 ปี 3 ปีแล้ว ผมฮกก็ไปเมื่อวานนี่ล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าพิษบักโควิด เมื่อวานนี่ไปพ้อพี่พ้อน้องครับ พี่น้องบ่พ้อกันมา 2 ปีกว่า ก็ได้ไปพ้อกันครับเมื่อวานนี่ โอ้ ดีใจครับ แต่หลายคนเห็นพี่น้องป้องปายอ้ายชายทั้งหลายครับ ผู้บ่เคยพ้อก็พ้อครับเมื่อวานนี้ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสครับ เปิดโอกาสให้คนไทย อินเดียแน่ บังกลาแน่ครับ ไชน่าแน่ครับ ให้ออกไปฉลองสังสรรค์ครับ แต่ก็ยังมีอีกครับ ปีใหม่ วันที่ 1 ที่ 2 แล้วก็วันเดือนกุมภาครับ วันที่ 1 ที่ 2 ตรุษจีนครับ ตรุษจีน นั่นคือวันของประเทศเขาครับ สิหยุดน้อยหยุดหลายก็ขึ้นอยู่แต่ละบริษัทครับ เพราะว่าลางหม่องก็หยุดเป็นอาทิตย์ ลางหม่องก็หยุดมื้อหนึ่งสองมื้อครับ เอาแน่นอนบ่ได้ <coughs> ครับ มาเบิ่งงานครับ เริ่มแข็งแล้วครับ เริ่มสิแข็งแล้วติ เพราะว่าเมื่อวานนี่บ่ได้มาต้องมัน ตัวนี้อาจสิแข็งครับ แต่ว่าตัวนี้นี่บ่แข็งครับนี่ ตัวนี้เป็นน้ำอยู่ ยังบ่แข็ง แต่ว่าก็สิได้ไปเก็บครับ ลูบหน้าครับ ลูบหน้าขึ้น ลูบหน้ามันขึ้นครับ ให้น้ำมันไหลออกครับ ต้องย่างเข้ามาเส้นนี้ครับ นี่ เส้นนี้ ย่างลงมานี่ครับ นี่ย่างลงมานี่ ย่างลงมา มันลูบหน้ามันขึ้นนะครับ ต้องไปแก้ตัวนั้นครับ นั่น จุดนั้นครับ นั่น แก้ครับ น้ำขังอยู่หั่น เดี๋ยวโฟร์แมนใหญ่เพิ่นจะมาเห็นมื้ออื่น ต้องไปแก้ครับ หม่องใดมันล้นออกไปก็ลูบขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็ต้อง อันนี้ต้องแก้ครับนี่ น้ำขังครับ ส่วนมื้อนี้เทกลงนี่ครับ นี่ ปล่อยลงไปเลย ให้มันกองไว้นี่ ให้มันล้นอยู่นี่ครับ แล้วผมก็จะมาเท้าออกไปพุ้น สายดันบ่มามื้อนี้ก็สิแม่นผมตั๊ว ไปเก็บงาน เก็บงานนะครับ ปั้นคันคู ปั้นคันคูไว้ ตบสโลปไว้ครับ นี่คืองานมื้อนี้ มีบ่อนี่กับบ่อพุ้นครับ แทรกเตอร์อยู่จอดอยู่พุ้น ตบหน้าดินไว้ ตบสโลปไว้ เอา ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนครับ สิปีใหม่แล้ว อีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้วครับ โชคดีปีใหม่สุผู้สุคนครับ มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคน ถืกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สุผู้สุคนเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง ของหนุ่มอุดร มีโชคมีชัยครับ ขอบารมีองค์ปู่ย่ารักสมรักษาครอบครัวหนุ่มอุดรในเฟซบุ๊กนี้ ให้ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดทุกประการครับ ขอให้คำอวยพรนี้ไปฮอดให้ถึงพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ขอให้ปู่ย่านี่นำรักสมรักษาพี่น้องแฟนเพจผมสุผู้สุคน ของหนุ่มอุดร บ่าว KDC จงอยู่ดีมีแฮงในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สุผู้สุคนเด้อครับ ผมขอจบไลฟ์แค่โดนคลิปแค่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ